สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกท่านเลยนะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยที่ช่องกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาเสนอ TOYOTA Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สิบสี่ ให้ชมกันนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะ แต่งซิ่งแต่งสวยนะคะ รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะคะ อย่างที่เห็นด้านหน้าเลยนะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ เป็น ทางด้านตาไฟเนี่ย ตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคู่หน้า แล้วก็เป็นเหมือนว่าโครเมียมนะคะล้อมรอบตาไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะทรงแบบเท่ๆสปอร์ต แล้วก็ยังมาพร้อมกับตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในแนวเดียวกันเลยนะคะสำหรับทางด้านกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโค้งๆแบบนี้เลยพลาสติกสีเทาเห็นไหมเอ่ย นี่ดูเท่มากมาพร้อมกับ ที อาร์ ดี Sport ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ที่ว่าชุดแต่งรอบคันก็คือเป็นสเกิร์ตนะคะ หรือว่าสปอยเลอร์นั่นเองรอบคันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านชิ้นหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นชิ้นข้างเนี่ยก็ดูเท่ แล้วก็ทางด้านชิ้นท้ายก็เท่ไม่แพ้กันนะสำหรับล้อนะคะเป็นล้อแต่งนะสีดำแบบนี้นะคะ นี่เท่ๆเลย พร้อมใช้งานสุดๆ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็ตัวหลังกระจกมองข้างเนี่ยสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ขนาด ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ยังเป็นสีน้ำเงินเลยเห็นไหมเอ่ย ดูเลยแบบว่าแต่งแบบสวยๆเลยอะสำหรับคันนี้นะคะ เบ้ามือเปิดนะเป็นกระลอยแบบโครเมียมด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมแล้วแล้วก็มือเปิดเดิมๆนะคะ จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ดีแค่ใส่ เบ้ามือเปิดไปนะคะ เป็นแบบโครเมียมทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็สภาพฟิล์มเนี่ยโดยรวมเลยนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าดูมุมมองด้านข้างนะคะ ยังเห็นอาจะเห็นว่าทางด้านหลังคาเนี่ยมาพร้อมกับเสาคีบฉลามด้วยนะ รองรับสัญญาณได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณคลื่นวิทยุหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์นะคะ รองรับได้แบบประสิทธิภาพดีมากๆ แล้วก็ส่วนทางด้านตาไฟเนี่ยนะคะสำหรับตัวยาริสปี สิบสี่ สิบห้า ตาไฟท้ายนะคะจะเป็นโฉมแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบส่วนเว้าลงมา ถ้ามองดีๆก็จะลักษณะเหมือนคล้ายๆตัว G เนาะตัว G ที่แบบว่าพลิกด้านอีกแถบหนึ่งอะเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็ตามทัศนคติแต่ละท่านละกันเนาะเอาเป็นว่าน้องเกมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนทางด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมกับสเกิร์ตท้ายชิ้นท้ายเหมือนกันนะ นี่ดูเท่ๆเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ท้ายสองจุดนะคะ ถอยหลังได้แบบสบายๆเลยนะไม่ต้องมีกล้องมองหลังก็ได้นะคะ แค่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะช่วยเตือนให้นะคะ ที่เราขับขี่เนี่ย เอา จะช่วยเตือนผู้ขับขี่นะคะว่า ทางด้านหลังมีวัตถุหรือว่าใกล้กับกำแพงหรือว่าอะไรก็ตามนะมันจะเตือนทันทีเลยนะแล้วก็สำหรับทางด้านฝากระโปรงท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับเส้นโครเมียมนะคะคาดในแนวนี้เลยนะมาพร้อมกับยาริสนะคะโลโก้ยาริสทางด้านนี้แล้วก็ตัว G ทางด้านนี้ นี่นั่นเองนะคะ สำหรับทางด้านท้ายเนี่ยเปิดได้นะคะ ถ้าเห็นเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าปุ่มนะคะ แค่กดตรงเนี้ยนะ เห็นไหมเอ่ยให้ซูมให้ดู นี่นะคะ แค่ปุ่มตรงเนี้ยเรากดไปปุ๊บนะ มันก็จะเปิดให้เราทันทีนะคะ นี่เปิดง่ายนะคะ มีไฟสองป้ายให้พร้อม แล้วก็ทางด้านภายในเนี่ย จุของได้เยอะนะคะ กว้างด้วย รองรับน้ำหนักได้ดี แถมชิ้นบนตัวนี้นะคะ สามารถวางของได้ ถ้าเกิดว่าปิดประตูลงมาเนาะ ตัวนี้ก็จะวางของได้ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ ให้มองแนวนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปส่องดูทางด้านภายในห้องผู้โดยสารอีกทีหนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยมีไฟส่องให้ด้วยนะคะ นี่ดีมากๆ มีที่ห้อยของให้สอง สองที่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีที่ห้อยของที่เดียวเนาะนี่นะคะ แล้วเกิดว่าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะ ทางใต้คอมเมนต์นะคะ หรือว่าจะสอบถามทางด้านเพจอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้การรีวิวอันนี้เลยนะคะ รบกวน กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยก็กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้ก็ได้อ่า นี่นะคะมาดูกันต่อเลย นี่นะคะ ทางด้านก็ทางด้านข้างมาพร้อมกับชิ้นตกแต่งเส้นยาวๆแบบนี้เหมือนกันนะ แล้วก็พร้อม ที อาร์ ดี Sport นี่ ส่วนภายในเนี่ยนะคะท็อปสุดๆเลยนะคะสำหรับฟังก์ชัน เอามาดูทางด้านประตูก่อนดีกว่านะคะ ทางด้านประตูเนี่ยมาพร้อมกับปุ่มปรับกระจกหน้าต่างด้วยระบบไฟฟ้านะคะปลดล็อกล็อกได้ที่ปุ่มนี้เลย แล้วก็กุญแจอันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้ นี่ นี่นะคะ มีไฟสีแดงๆด้วยนะคะ เตือน เห็นไหมเอ่ย อ่า ปุ่ม push start นะคะ ก็คือปุ่มกดนั่นเองเนาะ ไว้เวลาสตาร์ทนะคะ เหยียบเบรกกดทีเดียว สตาร์ทชึงเลยนะ แล้วก็ทางนี้จะเป็นปุ่มปรับ กระจกมองข้างนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกด้วยนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็ระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเป็นโหมดได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่วงพวงมาลัยนะคะ จะควบคุมทางด้านซ้ายมือนี่นะคะ เครื่องเสียงตรงนี้ แต่ขออนุญาตเปิดนิดนึงแล้วกันนะ นี่นะคะสำหรับเครื่องเสียงก็เล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันนะ เครื่องเสียงดังฟังชัดนะคะ แผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้หมดเนาะ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เล่นได้ แล้วก็ ยู เอส บี มีพอร์ตให้เสียบทางด้านนี้ นะ นี่นะคะ เปลี่ยนโหมดได้นะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือว่าจะเป็นโหมด นี่ ให้เลือก แผ่น ซี ดี ใส่ได้ เครื่องเสียงดังฟังชัด แล้วก็แอร์นะคะ ปรับแบบออโต้ได้นะคะ ทางด้านอุณหภูมินะคะ การระบายของช่องแอร์ แล้วก็ระดับของแรงแรงลมแอร์นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะสามารถปรับได้ทางด้านความเย็นนะคะ การเป่าลมภายในรถนะคะ หรือว่าจะให้เป็นแบบออโต้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตรงกลางจะมีช่องวางแก้วน้ำให้หนึ่งช่องทางด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านไอคอนหน้าปัดรถนะคะ ของ Yaris ปี สิบสี่ คันนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆเท่ๆแบบนี้นะ แล้วก็ทรงเบาะนะคะ เป็นทรง อ่าแบบว่ากระชับสรีระเนาะสำหรับคนขี่แล้วคนขับแล้วก็คนนั่ง เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะทำให้ดูสปอร์ตเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ส่วนฝั่งเบาะคนขับเนี่ยนะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเอนเบาะหรือว่า อ่าการทำให้เบาะนั่งเนี่ยสูงหรือว่าต่ำลงนะคะ ปรับได้สามารถโยกขึ้นโยกลงได้เลย นะ แล้วก็ทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับทางด้านห้องผู้โดยสารเนี่ย นี่ นะคะ เรียบหรูสไตล์เดิมนะแล้วก็ทางด้านฝั่งอ่า คนนั่งเนี่ยนี่เลยสามารถนั่งได้สามท่านนะคะ ภายในกว้างนะนี่ขึ้นลงได้สะดวกสบาย แล้วก็ทางด้านหลังอย่างที่บอกไว้นะคะ วางของได้นะรองรับน้ำหนักได้ดีระดับหนึ่งเลยนะสำหรับยาริสคันนี้ เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ฝากไว้แล้วกันสำหรับคันนี้เนาะยาริส หนึ่งจุดสอง ตัว G รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามา เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็คอยตามคอยติดเตือน คอยเตือนคอยติดตามอ่านะคะ ทุกคลิปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า